ดำ Channel โอ้ยเรามีสามช่องแล้ว
อืม
<laughs> คนตัวดำนี่ของผัว
อ่ะ ของผัว
เออ
อืมยังไงก็มาสู้ค่อยดอกเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 เธอหันมาเอามาอีกทีอืมเห็นไหมกี้
อืม
เธอ เธอโดนดราม่าเดี๋ยวฉันบอกมามาอีกที
โดนดราม่าเรื่องอะไร
เอามาหันมาฉันละเบื่อเธอมากเลย
เบื่อเรื่องอะไรเดินดราม่า
เออเขาบอกว่าเธอไป
เตะปากแม่มเลยใครพูดอืม
แต่ปากแม่หมดเลยนี่นะคะเอฟ
ดู
ซี จ๋า
รู้ไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
กูอยู่บ้านกกองจะให้กูย้ายไปไหนวะ
นี่นะคะ เอฟ ซี เจออีนางแล้วนะคนสวยืนะคะคนสวยสหายคนสวย
อ ม พูดแล้วพูดนะมันรู้เรื่อง
ไปมันรู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องด่าเช็ดเม็ดเลยนะ
มาแล้วพูดไม่รู้เรื่องด่าเช็ดเม็ดเลยวะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ่าวถิน
สวัสดีค่ะ
ย่าถินเงิน YouTube ออกหรือยังของเจ้า
ออกแล้วค่ะ
อย่าว่าบ่ได้เงินเด้อ
ย่าได้แล้ว
เดือนเท่าไหร่
เงินน้อยนิดนิดน้อยน้อยก็เอา
อ่าว่าเจ้าเงินเยอะอยู่แล้วเนาะ
ใครว่าอีกวะเพื่อนใครว่าที่ไหนมาอีกนะเพื่อนหนาใครว่าอีกอะดราม่าอะไรอีก
หืม ไม่มีใครกล้าดราม่าออกมาดิ
ค่ะเอานั่นถืออะไรมานั่นแล้วคุณพอรี่อีกมีอะไรกันนะจ๊ะ
มีสมุด
ดูนะคะมีสมุดมากันนะคะ
สมุดจดรายชื่อ
อ่าเขาจะมานี่ไหมพลุงอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าหน้านะเพื่อน
ยัง คอยใช่ไหม
คอยคอยคอยนะคะ
คอยคอย
เอฟ ซี จ๋าเจอนาง
คอยลุงก่อน
อันเดี๋ยวลุงก็มาว่ะอันนั้น
โอ้ รถสิบล้อต้องรอสิบโมง
เดี๋ยวลุงก็มา
โอ้เยอะอยู่นะดินเนี่ย
ดูนะคะนี่ก็คือเจอกันแล้ว
อันไหนดินนะอุ้ยค่อยไม่ได้เห็นจะย่านเลยเขาถ่ายได้หมดแหละ
อัน
เออ
นั่นค่อยบ่ย่าน
ค่อยไม่ได้ย่านคำค่อยเป็นคนตรงอ่ะเราไม่ได้มุกมิกทำไม
ค่อยบ่ย่าน น้องเบ้นจ๋าน้องเบ้นจ๋า
ถ่ายฮอตโจรพันหน้าผู้มาดิจะถ่ายให้เบิ่ง
มาช่องตลอด ขอบคุณค่ะพี่จันหอม
อืม
ทายอยู่ ค่ะ
ใช่ว่าโจรพันนา
น้อยถ่ายแล้วมื้อเช้านี่โจรพันหน้า
ว่าเอาเอาผ้าพลพัน
อืม
ใครที่ไหนเพื่อนจนพันหน้า
อืม ไม่รู้คนมาจากไหนถ่ายโลด
ไพโรด
อ่า
เธออย่าทำอย่างนั้นสิเธอไม่เห็นว่าจิมถ่ายฝรั่งเนี่ยถ้าจิมเก็บโดนบอกช่อง
จำลองแบบว่าเออเอาโจรพันหน้า
เอา
ฝรั่งมาที่ไหนอ่ะ
เราก็อย่าไปถ่ายดิอันที่เขาไม่ให้ถ่ายเนาะ
เออ
เราก็ต้องถามเขาสิก่อน
ถึงว่า มันไม่ได้บอกว่าไม่ให้ถ่ายนะเว้ยที่มารอบแล้วอ่ะเธอจำได้ไหม
อืม อันนั้นนะมันอยากแกล้งเราเนาะ
ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เราต้องดูว่าลักษณะคนเขาให้ถ่ายหรือคนอยากแกล้งเราเราต้องดูมีตาหามีแววไหม
อ่า
อืม บางคนก็ให้เราถ่ายจริงๆพอกลับบ้านไปมันก็เล่นงานเราก็ได้เว้ย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเสือแกคือสวยแท้วะตัวเนี้ย
อนุญาตแล้วเนาะ
สวยจริงๆเนาะ
สวยอยากได้สีฟ้าวะเอ้ยอยากได้สีม่วงมีไหมวะ
ตัวถ้าเธอไปมุกดาหารฉันพาเธอไปดู
มุกดาหารบ่นี่นะ
เออมุกดาหารตัวร้อยเดียว
เอาไม่ใช่เชียงใหม่เหรอ
<laughs> เธออย่าพูดนะ
เฮ้ยไม่ใช่อยู่เชียงใหม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มุกดาหาร
ว้าว
มุกดาหารที่ใกล้ๆนั่นแหละใกล้ๆกับที่ลุงอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เออร้อยเดียวนะเพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเชียงใหม่ก็หาซื้อเอาก็ได้วะ
เธอจะไปเชียงใหม่กับเหรอ
อืม
กับแม่ออฟไหม
อ่ะ
แม่ออฟกับพ่อนี่ก็จะไปนะตัว
อืมบอคนละเรื่อง
อ่า คนละเรื่อง
โครงการค่อยหลายปีแล้ว
หื
โอ้ว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่วะ
ม
การ
อืม
อ่าได้
ด้วยนะคะมาดาม
มีโครงการด้วย
ไปไก่เลยอยากไปนำเนาะ
อยากไปก็ไป
เออเธอ
ขี่รถผู้ใดล่ะ
เธออันนั้น
ค่อยนำไปถ่ายเอาชุมนั่นไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ว่า
ซุ่มไหนซุ่มไหน
เออโน ชุมจกดินน่ะ
นะคะซุ่มจกดินจกดินนี่กับเพื่อน
โอ้ ก็ว่าเจ้าเนาะ เห็นทุกค่อย
เอา
เธอนะมันได้คนอื่นไม่ได้
ไปมันแล้วก็ เออเนาะ
อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่อยค่อยคือไปถ่ายได้เขาเ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีจ้า
ชิญเลยมาดามเขาว่าจังซี่เลยได้
คืออะไรแล้วยัง
อืม
ยัง
ค่ะ
มาดามจะถ่ายมุมไหนครับเขาว่า
โอ้
มันได้แต่มาดาม
อนุญาต
อืม
อันที่ไม่ใช่มาดามนี่มันโดนเธอเข้าใจไหม
อ๋อบอ ไม่เข้าใจ
เออ
ก็นึกว่าคนเหมือนกันฉันดอกโอ้คน
นะคะ นี่นะคะเอฟ ซีจ๋าสวัสดีจ้ะ
คนเขาแบ่งชั้นวรรณะบอ
ใช่เขาแบ่ง
แน่น
สมควร
สิ
อืม
เขาแบ่งกันเนี่ยื
อ ม
เขาแบ่งไม่ให้เจ้าถ่ายบ่
มาดามผู้ยิ่งใหญ่แห่งสี่กอ
ไม่ได้ยิ่งใหญ่ดอกค่อยก็เป็นคนตรงเนาะค่อยจะใหญ่มาจากไหน
ประมาณสี่กอ ค่ะ คนตรงไม่ได้ใหญ่ว่าซ่านอาค่ะ
อืม
เอฟ ซี คนตรงเหรอ
คนตรงเราความจริงมาพูดมันต้องกลัวดอก
อ่าใช่ไหมใช่ไหมนี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ยมีไหนหมด เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นนะคะตอนบ้านสี่กอนะคะมาดามก็มานะ
หอมก็ขึ้นไลฟ์แล้วเนาะ
อืม
แอดเวนนะคะเรารอลุง
ว่าทำไมหน้าตาค่อย
ว่าจะรอลุง
โหรถ พอถ่ายรถเขาก็หัวยุ่มชุ่มยุ่มชื่อๆให้แล้ว
อ่าเหรอใช่ไหม
อืมเข้าไปเขาเข้าไปเอาดินที่บ้านค่อยค่อยยังจ้องหน้าเขาเลย
ตัววันนั้นนะ เธอเธอแสดงอีกทีสิจนผัวเธอแต่งหน้าอีกทีสิ
อืม อะไร อ๋อมันเลยแล้ว
มาค่ะเกิดอะไรขึ้นวันนี้แอดหอมก็ได้
เดี๋ยววางไว้นี่
นี่นะคะบรรยากาศหน้าบ้านลุงเนาะ
กลับมาถิ่นเดิมนะคะ ก็นะคะถึงจะเป็นแต่ความหลังแต่คิดถึงค่ะเสื้อลายเสมอนะคะ เออรถฉันอยู่โน่นเดี๋ยวก่อน เนาะ เดี๋ยวไปหาที่เดี๋ยวชาร์จแบตเดี๋ยวลงมานะคะเนาะแอดค่ะตอนนี้ทุกคนอยู่นี่หมดนะคะแอดเบนแต่คิดแต่เงินอย่างเดียวนะคะแอดเบนนะคะคิดแต่สตังค์อย่างเดียวนะคะโน่น นี่นะ
ว่าอะไรนะ
อ่ะโอ้ยังไม่ได้ยินว่ะแอดเบนก็คิดแต่สตังค์อย่างเดียว คิดแต่เงินคิดแต่สตังค์
ค่ะ
นะคะ
นี่นะคะบรรยากาศหน้าบ้านลุงเนาะอ
นี่นะคะคือความอยู่ดีอยู่อยู่ดีกินดีของ YouTube สายลุง
ืมแล้วก็อยู่ดีมีสุขเนาะอยู่ด้วย
ไม่
สายป้า
กันก็
ไม่ใช่ค่ะคือบริหารจัดการ
พอแล้วตัวไหน ผู้บริหารจัดการนะคะ
บริหารจัดการ <chuckles>
ใช่ เพราะว่าเอ่อต้องตามสินค้าต้องส่งสินค้าค่ะ
ไหน โอ้โห
ใช่
เพราะว่า
เนาะ
ถ้าผิดถ้าพลาดยังไงมันหมายถึงลุงพลป้าแตนด้วย
เนาะ
ใช่ไหม
ใช่ๆ ๆ <chuckles>
อืมนะคะโอ้แล้วก็
เพราะถ้าเบนทำไม่ดี ตอนนี้เบนกำลังจะตามเรื่องนี้อยู่คือ อันอันนี้นะต้องขอโทษไม่ไม่รู้ว่าใครแต่ว่าแต่เบนจะถามหลังไมค์ลุงว่าเอ่อมันมี
ใช่ไหม ค่ะ เหรอ
เอฟ ซี ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ทีพีสกินใช่
เออที่ได้ยินลุงว่าเออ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 
ใช่
อันนี้ได้ยินด้วยกันไม่ว่ากันนะ
เออ
ค่ะ
เขาโอนผ่านช่อง YouTube
ไม่รู้ช่องไหนใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ช่องไหนคือลุงไม่ได้พูดแต่เบนเนี่ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
คือเบนกลัวอย่างหนึ่งไม่ใช่กลัวอะไรนะ กลัวว่าตัวเองทำตกหล่น
ใช
อ๋อ
คือเขามี่ไลน์แต่เขาโอนมาในไลน์แล้วเราไม่ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะเบน
อืม
เออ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 
เบนกลัวเรื่องนี้มาก
อ๋อไปไหนเพื่อน
ไปนั่งอยู่เนี่ย
ใช่ไหมที่คนที่ว่ามาเดือดร้อนอะเนาะ
เขายังไม่ได้มาค่ะ เขารออยู่
เอาแล้วไม่ได้
กินกระทิงแดงหรือกินอะไรวะ
มันมี เอ็มร้อยแล้วก็อะไรนะไอ คาราบาว น้องนั้นไม่ไม่มี ไม่มาส่ง อีกซองก็ไม่ได้ไปตลาด โอ้ย เหม็นจังเลยเนี่ย หมูเหม็น
หมูเหม็นบอก
หมูเหม็น
อันนี้เผ็ดอะไรวะ เผ็ดไหม
อันนี้เหรอ นี่ไงผิด หมูเหม็น สงสัย มาช้ามั้ง ซื้อมาตั้งนานแต่ละมั้ง อันนั้นขนมข้าวโพดใหญ่
ชื่อขนมรอ รอน้องรอรอขันหมากพี่มา นับวันตั้งตารอขันหมากมาหาพี่ ป้าชอคิดถึงยายไหมวะ
ถึงอยู่ไม่มีใครมาเลย
<laughs>
ใน ในจอก็เหงาตั้งนาน ตรงเจเจนมาพากันมา
ดื่มกระทิงแรงแรงฤทธิ์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาคอยลุงนะคะ มาคอยลุงพลค่ะ ว่าลุงจะมาไหม ลุงก็ต้องมาสิคะเนาะ เท่าไหร่คะป้าชอกระทิงแดงสิบบาทใช่ไหม อะไรนะ กระทิงแดงขวดเล็กสิคะ อืม ขนมห้าบาทใช่ไหม สิบห้าบาทจากคุณยาย
มาที่มา มาแล้วมั้ง มาแล้วมั้งได้ยินเสียง
อืม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
ทำช่องละบ่
อ๋อไม่ได้เลิกหรอกแต่ว่า
หืมขี้ข้าน
มันไม่รู้
เจ้าขี้ข้านบ่
เออ
คนไรทั้งขี้ข้านกระดกกระเดีย
ไปเดี๋ยวนี้ไปนอนที่
เอ๊ยยาเขาทิ้งแล้วที่เอาไปทิ้งอย่าไปเจ็บเดี๋ยวตัวเองจะติดโรคเข้ามา
จะเอาไปทิ้งขยะ
อืมอืม
เอาไปทิ้งขยะ
อืม ประมาณนี้ค่ะ ร้านปลาโซ ร้านปลาโซค่ะ ยายก็มารอลุงนะคะ มารอลุง เดี๋ยวลุงจะมาหรือเปล่าหรือไม่มาก็ จะคอยต่อไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู อ่าคลิป ย้อนหลังยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไร วาย